สภาพดีแล้วราคาก็ดีด้วย ที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็จบที่นี่เลย ถ้าตัวเองจะซื้ออีกนะยังไงก็คงกลับมาที่นี่อีกรถค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะ อยู่แถวนู่นเลยค่ะ ไกลเลยลาดพร้าว รถคันเดิมมีปัญหาค่ะ ก็เลย search หาว่าเอ๊ะเราต้องใช้รถมือสอง สภาพค่อนข้างดีอยู่ ก็มาเจอคันนี้คันแรกเลย คือ search ปุ๊บเจอปั๊บเลย ก็เลยลองดูเงื่อนไขดูรายละเอียดอะไรปรากฏว่าเอ๊ะสภาพดีแล้วราคาก็ดีด้วย ก็เลยตัดสินใจวันนั้นมาดูเลย ที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็จบที่นี่เลย คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นรถที่อยู่ในสเปคเราอยู่แล้วอะค่ะ ราคาก็โอเคอะ reasonable สมเหตุสมผลนะคะ การบริการที่เรียกได้ว่าค่อนข้างประทับใจ เพราะว่าพอมาบางทีเราคิดว่าเอ๊ะเราอาจจะต้องกลับไปดูอย่างอื่นเปรียบเทียบกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอมาแล้วก็ตัดสินใจเลยเอาที่นี่เลยแล้วจบเลย ตั้งแต่ถามข้อมูลทางออนไลน์เลยนะคะ ก็คือแอดมินก็ให้ข้อมูลค่อนข้างดี แล้วก็พอดีตอนนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ด้วย ก็ปรึกษาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงอะไรได้บ้างเขาก็ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้ดีมากเลย แล้วก็พอมาถึงที่เองเนี่ยก็บอกว่าเออการบริการก็ดีนะเขาก็ดูแลเราค่อนข้างดี แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็เรื่องสภาพรถอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราไม่รู้เรื่องรถเลย เราก็ต้องการความมั่นใจว่ารถที่เราขับแล้วบางทีเราขับกลางคืน ขับทางไกลด้วย ต้องการความมั่นใจว่าเอ๊ะเราจะปลอดภัยไหมอะไรเงี้ยดูแล้วก็โอเคเลยค่ะ ใช่เลย แนะนำเลยค่ะ คือหมายถึงว่าถ้าตัวเองจะซื้ออีกนะยังไงก็คงกลับมาที่นี่อีก ถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ ก็ลองมาที่นี่ดูนะคะ คือการเดินทางก็สะดวกเพราะว่าเมื่อกี้นั่ง MRT มาลงสถานีบางอ้อนี่ถึงเลย เดินลงมานิดเดียวเองนะคะ แล้วก็รถก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่น มันน่าจะมีสักคันแหละที่เราชอบและที่เป็นเนื้อคู่เราจริงๆแนะนำเลยค่ะ